กิจกรรมนะคะก็จะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ 4 ฐานนะคะก็จะมีในเรื่องของการทำดินเพาะกล้า การเลี้ยงกบ เลี้ยงไก่นะคะแล้วก็เลี้ยงปลาค่ะ ก็จะมีในเรื่องของการนำมูลหนอนนะคะ มาทำในเรื่องของดินเพาะกล้านะคะ แล้วก็ตัวหนอนในเรื่องของนำมาเลี้ยงในเรื่องของพวกกบไก่ปลานะคะ แล้วก็ส่วน อาหารไก่นี้เราก็ใช้ในเรื่องของ แมลงโปรตีนตอนที่เขาเข้าดักแด้นะคะ แล้วเราก็มาตากเพื่อจะผสมในเรื่องของหัวอาหารไก่ค่ะ BSF คือเป็นแมลงที่มีโปรตีนนะคะ สามารถเอามาเลี้ยงสัตว์ในการเรื่องของลดต้นทุนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ BSF เนี่ยเขามีสารแอนตี้แบคทีเรีย ซึ่งเราก็ใช้มูลของเขาเนี่ยนะคะ มีสารแอนตี้แบคทีเรียเนี่ยมาทำดินเพาะกล้า ในเรื่องของโรคพืชเราก็จะไม่มีนะคะ ในเรื่องของทำเพาะกล้าค่ะ แล้วก็ต้นกล้าก็แข็งแรงค่ะ มีประโยชน์ค่ะ มีประโยชน์และมีโปรตีนมากนะคะ ในเรื่องของการลดต้นทุน ในการเลี้ยงสัตว์ค่ะ จุดเด่นเหรอคะคือ 1 เลี้ยงง่ายนะคะ เราใช้เศษอาหารจากในครัวเรือนนะคะ มาเป็น อาหารที่เลี้ยงเขา ซึ่งมันก็จะเป็นในเรื่องของการกำจัดขยะ แล้วก็ลดภาวะโลกร้อนด้วยค่ะ เพราะว่า 1 คือลดต้นทุนนะคะ ลดต้นทุนมากๆเลย แล้วก็ในเรื่องของการรักสิ่งแวดล้อม แล้วก็ถ้าในกลุ่มหมดเลยก็คือ 1 มันมีสารแอนตี้แบคทีเรียนะคะ ซึ่งทำให้ต้นกล้าเราแข็งแรงนะคะ สู่เกษตรอินทรีย์ค่ะ ก็นะคะในเรื่องของ BSF ในกลุ่มนะคะ ก็จะทำในเรื่องของนำ มูล BSF นะคะทำเรื่องของดินเพาะกล้า อาชีพหลักๆของกลุ่มนี้ก็คือทำเรื่องของเพาะต้นกล้าขายนะคะ แล้วก็ลดต้นทุนใน ก็จะเป็นเน้นในเรื่องของดินเพาะกล้ากับพวกน้ำหมักค่ะ น้ำหมักจาก ปอกดักแด้หนอนค่ะ เพื่อใช้ในเรื่องของเพาะกล้านี่แหละค่ะ ถ้าเกษตรกรท่านใดนะคะ อยากจะเข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของ BSF นะคะ ก็เข้าไปใน Facebook นะคะ ปิยภาสเสมาทอง แล้วก็ในเพจคือเสมาทองฟาร์มนะคะ แล้วก็ที่ ตั้งเลยก็คืออยู่ที่ 9809 นะคะ หมู่ 8 บ้านเนินสมบูรณ์ ตำบลห้วยสะแก จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ